ก็ ค่ำๆก็มาดูเจ้าตัวเล็กนะครับแล้วก็แม่เจ้าแต้ม นี่เป็นเจ้าแต้มนะครับ ส่วน อยู่ตรงนั้นก็เป็นแม่เจ้าแต้มนะครับ ส่วนเจ้าตัวเล็กก็กำลังกินกล้วยอยู่นะครับ ทางโน้นนะครับเนาะก็เป็น ลูกกระรอกนะครับ เจ้าแดงน้อยนั่นเองนะครับโน่นมาแล้วเนาะ เร็วมากนะครับเจ้าแดงน้อยกระโดด ถึงนี่เลยนะครับ ก็ ดูเขานะครับ ก็มีเจ้าตัวเล็กเจ้าแต้มนะครับ ส่วนแม่เจ้าแต้มก็ ขึ้นไปข้างบนนะครับ นนนะครับ เจ้าแดงน้อยกับคู่ของเขาก็อยู่ข้างล่างนะครับนั่นแหะ เป็นกระรอกคอกเดียวกัน เจ้าแต้มหวงนะครับหวงกล้วยนะครับ ส่วนเจ้าตัวเล็กนะครับก็กินแบบสบายๆนะครับเพราะว่าเขาเป็นกระรอกที่ตัวใหญ่นะครับแล้วก็ เขาไม่กลัวเนาะเขาไม่กลัวตัวไหนนะครับ เขาก็จะอยู่แบบนี้แหละนะครับ เนี่ยหนูขึ้นมาแล้วนะครับนะเขากลัวหนูเห็นไหมตัวเล็กเห็นหนูก็ ไปแล้วเนาะนนนะครับขึ้นไปแล้ว ตัวเล็กนี่กับหนูนี่ ไม่ค่อย ถูกโฉลกกันเท่าไหร่นะครับ ตัวเล็กเขาไม่ชอบหนูเนาะโน่นนะครับขึ้นไปแล้ว โน่นเจ้าตัวเล็ก ก็มีเจ้าแต้มนะครับตามไปด้วย นี่ก็เป็นหนูนะครับหนูทองขาว ส่วนโน่นนะครับก็ เป็นเจ้าแดงน้อยนะครับโน่นนะครับเจ้าตัวเล็กไปถึงโน่นแล้ว เนี่ยแม่เจ้าแต้ม นี่เป็นแม่เจ้าแต้มนะครับ ส่วนเจ้าแดงน้อยนะครับสองตัวก็รออยู่ตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอากล้วยนะครับเนาะไป เสียบไว้ให้เขานะครับ ดูนะครับ นี่เป็นแม่เจ้าแต้มนะครับเนาะ ดู มันเหมือนจะเชื่องนะครับแม่เจ้าแต้ม ดูใกล้ๆนี่นะครับ เขาดูใกล้ๆเขาก็น่ารักนะครับแม่เจ้าแต้ม ตอนนี้ผมก็ถอยห่างออกมา จุดเดิมของผมแล้วนะครับ ตอนนี้กระรอกก็ยังเหลือแต่ แม่เจ้าแต้มนะครับ โน่นนะครับ ก็กลับลงมากินเหมือนเดิมแล้วนะครับเนาะ หนูทองขาวยังอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับก็เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีนะครับ